สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการปักชำนะครับโป๊ยเซียนนะครับ แบบง่ายๆนะครับ แบบง่ายๆง่ายมากนะฮะวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาชำ2อย่างเลยนะ ก็จะเป็น นี้นะจะเป็นต้น นกน้อยนำโชคนะฮะนกน้อยนำโชคนะครับนี่นะฮะ แล้วก็เป็นโป๊ยเซียนนะครับ นี่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ช่องไร่ปลื้มนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ สิ่งที่เรา ต้องเตรียมนะฮะ อย่างแรกนะครับก็ต้อง เป็นนี่เลยฮะ กิ่งโป๊ยเซียนนะครับ นี่นะฮะ กิ่งโป๊ยเซียนเนี่ยนะฮะผมก็ได้ทำการ ตัดมาแล้วนะครับ ตัดมาแล้วนะครับ ผมก็จะเสียบสดเลยนะฮะ บางท่านนะครับ ผมเห็นบางคลิปนะครับ ก็จะนำไปผึ่งลมไว้นะครับ ประมาณสักวัน2วันนะครับ ค่อยเอามาเสียบนะครับ แต่ของสูตรของผมนะครับ ก็สามารถเสียบได้เลยนะครับ ตัดสดมาแล้วก็เสียบเลยนะครับ นี่นะครับ เวลาเราตัดนะครับ เราก็จะเลือกกิ่งที่เป็นแบบนี้นะฮะ ที่เขาไม่ค่อยมีใบล่างนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเอามาแต่งมากนะครับ นี่นะฮะ นกน้อยก็เหมือนกันนะฮะต้นนกน้อยก็ประมาณนี้นะฮะ จะเลือกกิ่งแบบนี้นะตัดปลายยอดนะฮะมา เสียบชำเลยนะฮะ เราก็จะ ชำแบบสดๆเลยนะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็จะเป็นขุยมะพร้าวนะครับ นี่นะครับ สิ่งที่สามก็จะเป็นกระถางนะครับ กระถางขนาด4นิ้วนะฮะ4นิ้วก็ได้นะฮะ จะเป็น4นิ้ว3นิ้วก็ได้นะฮะ แต่ของผมก็เลือกใช้กระถาง4นิ้วนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวมาเริ่มชำกันเลยนะฮะ ขั้นแรกนะครับ เราก็นำขุยมะพร้าวนะครับ ใส่ลงไปเลยฮะ นี่นะ กดไม่ต้องแน่นมากนะครับ ก็ใส่ลงไปเลย จะบอกว่าสูตรนี้ง่ายมากนะฮะ เราก็จะทำการเจาะรูก่อนนะครับ พอเจาะรูเสร็จแล้วเราก็เสียบเข้าไปเลยครับ กดให้แน่นๆนะฮะ พอกดลงไปแล้วนะฮะเราก็นำขุย เติมนะฮะเติมเข้าไปนะฮะ เพราะว่าเวลาเรากดลงไปครั้งแรกนะครับมันก็จะยุบลงไปนะครับ เราก็ต้องเอาขุยมาเติมนะฮะนี่นะฮะ พยายามกดให้แน่นๆนะครับ ต้นจะได้ไม่คลอนนะครับ นี่นะฮะเสร็จแล้วนะครับ1กระถางนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะมาชำนกน้อยต่อเลยนะฮะ ชำนกน้อยก็เหมือนกันนะฮะเอาใส่เลยฮะขุยมะพร้าวใส่เข้าไปเลยนะ ใส่ครั้งแรกก็ยังไม่ต้องกดให้มันแน่นนะฮะ พอเสร็จแล้วเราก็เจาะรูเลยฮะเจาะรู พอเจาะรูเสร็จเราก็เอามาเสียบเลยฮะ เพื่อนๆจะเสียบกี่กิ่งก็ได้นะฮะแต่ผมจะเสียบครั้งละ2กิ่งนะฮะ นี่นะฮะกดลงไปเลยฮะ ปลูกสไตล์ผมนะครับก็จะทำแบบไม่ยุ่งยากมากนะฮะ ง่ายๆเลยนะฮะเอาไปใช้ได้จริงนะครับ เสร็จแล้วครับ ระยะเวลาการติดรากนะครับก็จะประมาณ7วันนะครับ7วันถึง10วันนะครับเราก็ ต้องรอดูนะครับพอเราเห็น ยอดที่เขาแตกออกมาใหม่นะครับก็แสดงว่า เขาติดรากแล้วเราก็สามารถใส่ปุ๋ยได้นะครับ ระยะเวลาการรดน้ำนะครับก็จะลด วันเว้นวันก็ได้นะครับหรือว่าจะ2วัน ลดทีนะฮะ ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับที่ ต้องการมีรายได้เสริมนะครับ วิธีนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถ นำไปทำเป็นอาชีพเสริมได้นะครับขนาดกระป๋อง4นิ้วอย่างนี้นะฮะเราก็สามารถขายได้กระป๋องละ10บาทนะครับขายแบบง่ายๆเลยนะฮะต้นทุนก็น่าจะไม่ถึง2บาทนะครับ ส่วนการใส่ปุ๋ยนะครับเราก็จะใส่ปุ๋ยสูตร15 15 15 15 3ตัวนะครับก็ใส่ 4-5 เม็ดก็พอนะครับหรือว่าเราจะ ละลายน้ำแล้วก็ลดราดก็ได้นะครับเราก็ใช้ปุ๋ย2ช้อนนะฮะต่อน้ำ10ลิตรนะครับ ก็สามารถลดราดได้เลยนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วนะครับเราก็ จะนำเอาไปไว้ในที่กึ่งร่มกึ่งแดดนะครับก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้เขาติดรากก่อนนะครับค่อยเอามาออกแดดนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับลอง นำไปทดลองปลูกดูนะครับว่าจะได้ผลหรือไม่ส่วนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ให้ช่องไร่ปลื้มเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ